มมือถือจำนวนมากๆและช่างทั่วไปก็คงจะงงและเข้าใจเหมือนข้าพเจ้าว่าโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงและทรูในไทยผิดปกติมีการสร้างชิปที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นๆมีการเข้าควบคุมการติดตั้งแอปที่ไม่เหมือนชาวบ้านแสดงถึงชิปของโทรศัพท์สามารถควบคุมได้แบบพิเศษโดยไม่ต้องเชื่อมต่อเน็ตอาจจะใช้สัญญาณอื่นๆมาควบคุมตัวเครื่องได้โดยไม่มีการใช้ซิมและไม่ต่อเน็ต แสนดงถึงพวกนี้มีชิปสร้างชิปอันตรายต่อมวลมนุษยชาติเข้าควบคุมอุปกรณ์โดยไม่ขออนุญาตจากผู้ใช้ 666 กลุ่มทุนพลังงานสัตว์ร้าย7หัวครอบครองธุรกิจพวกนี้และอยู่เบื้องหลังการควบคุมการสื่อสารทั้งโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีการเลือกตั้งส่วนใหญ่ คือพวกมันในข้อสมมุติและยังแสดงถึงชิปอันตรายพวกนี้เป็นภัยร้ายแรงต่อประชาชน เพราะเข้าควบคุมสั่งการมือถืออุปกรณ์ ตามอำเภอใจทำอย่างไรก็ได้ ในขณะที่สื่อไทยเช่นไอโมบายและจีเน็ตอื่นๆมือถือยี่ห้ออื่นๆเจ๊งขาดทุนปิดกิจการหมดในไทยแต่พวกนี้กลับอยู่ได้ธุรกิจสื่อสารกำลังถูกยึดครองโดยสัตว์ร้าย7หัวกลุ่มทุนพลังงานพวกมันพยายามเทค ซื้อยึดครองการสื่อสารระบบการสื่อสารของโลกทั้งหมดเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่ใช้ล่าอาณานิคมประเทศอื่นๆผ่านการเลือกตั้งและสระอาออกกฎหมายควบคุมกิจการต่างๆของประเทศทาสบริวารแบบไทยและยูเครน ดังนั้นการยึดครองสื่อควบรวมทรูและดีเทคแสดงถึงพวกนี้จะยึดครองสื่อไทยให้หมดไม่ให้ใครมีโอกาสทำสื่อได้เลยพวกมันคือสัตว์ร้ายปีศาจชัดที่วางแผนการร้ายเช่นนี้ได้ และสงครามต่างๆมากมายก็เกิดจากพวกนี้เอง ดังนั้นประชาชนต้องร่วมกันต่อต้าน และใช้ข้ออ้างนี้ที่พวกมันใช้สื่อล่าอาณานิคมทำให้ประเทศอื่นๆพินาศเสียหายหมดสิ้นสร้างสื่อของประชาชนขึ้นมาเองหากจำเป็นก็ต้อง ปฏิวัติรัฐบาลที่รับใช้กลุ่มทุนพลังงานสัตว์ไร้เจ็ดหัวแต่อ้างเอาสถาบันมาบังหน้าทั้งที่พวกมันคือตัวการร้ายทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยแผนการชั่วร้ายบัดซบสิ้นดีเป็นการตั้งข้อสมมุติ ตั้งข้อสันนิษฐานและต้องมีการสอบสวนต่อไปในอนาคต